เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดทั้งสิ้น ซึ่งอาจมีชื่อบุคคลหรือสถานที่ที่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงสถานที่สมมติขึ้นตามจินตนาการของผู้แต่ง โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้น
โลลิต้า น้องสาวของฉัน
จุดเริ่มต้นแห่งฝันร้ายในซอยเปลี่ยว ณ ซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองกรุงเทพ เวลาล่วงเข้าสู่เที่ยงคืน ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสรรพสิ่ง มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าที่กระพริบเป็นจังหวะตามลมที่พัดเอื่อยๆ วิน นักศึกษาหนุ่มผู้เหน็ดเหนื่อยจากการเรียนพิเศษ กำลังเร่งฝีเท้ากลับไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าๆของเขาที่ตั้งอยู่สุดซอย ตึกแถวเก่าคร่ำครื้อที่ถูกความมืดกลืนกิน ดูน่าขนลุกยิ่งนักในยามวิกาล ทันใดนั้น สายตาของวินก็ปะทะเข้ากับร่างเล็กๆ ที่นั่งกอดตุ๊กตาเก่าๆอยู่ข้างถังขยะหน้าตึก เป็นหญิงสาวในชุดโลลิต้าสีซีดจางที่ดูไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมแม้แต่น้อย ใบหน้าของเธอถูกบดบังด้วยเรือนผมยาวประบ่าที่ยุ่งเหยิง แต่ดวงตาคู่นั้นกลับจ้องมองวินด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา ราวกับมีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความไร้เดียงสา เมื่อวินเดินผ่าน ร่างเล็กนั้นก็ลุกขึ้นยืนช้าๆ หันหน้าเข้าหาเขา พร้อมเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบที่ทำให้เลือดในกายของวินหยุดไหลชั่วขณะ พี่ชาย มีน้องสาวไหมคะ วินตกใจจนแทบหยุดหายใจ เขารีบก้าวผ่านเธอไปอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง พยายามไม่สบตา ไม่ตอบคำถาม แม้หัวใจจะเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขารีบขึ้นลิฟต์ไปยังห้องพักของเขาโดยไม่เหลียวหลัง เงาตามตัวที่น่าขนลุก ความหวาดกลัวที่เกาะกุมจิตใจของวินยังไม่จางหายไป เมื่อวันรุ่งขึ้น ขณะที่เขากำลังจะนำถุงขยะไปทิ้งที่หน้าอพาร์ตเมนต์ ภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้วินถึงกับผงะ หญิงสาวชุดโลลิต้าคนเดิมกำลังนั่งอยู่ที่เดิม ราวกับไม่เคยขยับไปไหน ดวงตาคู่นั้นยังขมจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่ลดละ ด้วยความตกใจและรีบร้อน วินเผลอโยนถุงขยะพลาดไปโดนตุ๊กตาเน่าๆที่เธอถืออยู่ เสียงตุ๊กตาที่ตกลงกระทบพื้นดังฟังชัดในความเงียบ ดวงตาของหญิงสาวเบิกโพลงขึ้นทันที แววตาที่เคยเย็นเยียบพลันเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยว เธอเงยหน้าขึ้นมามองวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่แฝงด้วยอำนาจ สกปรก ต้องทำความสะอาด เธอลุกขึ้นเดินตรงเข้ามาหาวินอย่างช้าๆ บังคับให้วินพาเธอขึ้นไปบนห้องเพื่อทำความสะอาด ด้วยความหวาดกลัว วินไม่มีทางเลือกนอกจากพาเธอขึ้นไป และนับตั้งแต่นั้นหญิงสาวลึกลับคนนี้ก็ไม่ยอมจากไป เธอเริ่มเรียกวินว่าพี่ชายอย่างสนิทสนมราวกับเป็นคนในครอบครัว พฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ทั่วไปนี้ทำให้วินรู้สึกได้ถึงลางร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ตำนานเมืองและคำเตือนจากเพื่อนสนิท ความวิตกกังวลที่สะสมมาหลายวันทำให้วินตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้บอลและเอ็มเพื่อนสนิทของเขาฟัง ทั้งสองฟังเรื่องของวินด้วยสีหน้าซีดเผือด ก่อนที่บอลจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นี่มันตำนานน้องสาวชุดโลลิต้าชัดๆเลยวิน เอ็มเสริมขึ้นมา พร้อมกับเล่ารายละเอียดของตำนานเมืองสุดสยองที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก หากใครเจอหญิงสาวชุดโลลิต้าคนนี้ และถูกถามคำถามเดิมว่า มีน้องสาวไหมคะ ถ้าตอบว่ามีน้องสาว เธอจะไปฆ่าน้องสาวตัวจริงของคนนั้น แล้วสวมรอยเข้ามาอยู่แทนที่อย่างแนบเนียน ถ้าตอบว่าไม่มีน้องสาว เธอจะฆ่าคนคนนั้นทิ้งเสียทันทีอย่างไม่มีความปราณี แต่ที่เลวร้ายที่สุดคือ ถ้าไม่ตอบอะไรเลย เธอจะกลายเป็นน้องสาวที่บิดเบี้ยว และจะอยู่กับคนคนนั้นไปตลอดกาล ดุจเงาตามตัวที่ไม่มีวันสลัดหลุด วินถึงกับเข่าอ่อนเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขานิ่งเงียบไม่ตอบคำถาม นั่นหมายความว่าเขาได้เลือกหนทางที่เลวร้ายที่สุดโดยไม่ตั้งใจ ความสยองขวัญที่ทวีคูณและภัยคุกคามน้องสาวแท้ๆ นับจากวันนั้นชีวิตของวินก็ตกอยู่ในฝันร้าย หญิงสาวโลลิต้าที่เรียกตัวเองว่าน้องสาวเข้ามาควบคุมชีวิตของเขาทุกย่างก้าว เธอทำร้ายเพื่อนสนิทของเขาอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อพวกเขาพยายามเข้ามาช่วยเหลือ วินพบว่าห้องของเขาที่เคยรกระเกะระ กลับถูกทำความสะอาดอย่างบ้าคลั่ง ทุกสิ่งถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับถูกจัดฉากไว้ และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ เธอเริ่มคุกคามฟ้าน้องสาวแท้ๆของวิน ผ่านทางโทรศัพท์ และข้อความปริศนาที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ วันหนึ่ง ฟ้าตัดสินใจมาเยี่ยมวินที่ห้องพัก เธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไปตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้อง กลิ่นอาบชื้น ผสมกับกลิ่นโลหะจางๆ คลุ้งไปทั่วห้อง ก่อนที่ฟ้าจะได้ทันถามอะไร หญิงสาวชุดโลลิต้าก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด เธอยิ้มให้ฟ้าด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ขนลุก
ก่อนจะคว้ามีดปลายแหลมที่ซ่อนไว้มาฟาดฟันใบหน้าและร่างกายของฟ้าอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วห้อง เสียงกรีดร้องของฟ้าดังก้องอยู่ในความมืดมิด วินพยายามเข้าช่วยเหลือ แต่ก็ถูกหญิงสาวผลักกระเด็นไปติดกำแพง เขาทำได้เพียงมองดูน้องสาวของเขาถูกทำร้ายอย่างทารุณต่อหน้าต่อตา โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ความจริงเบื้องหลังโรงพยาบาลร้าง วินที่รอดชีวิตจากการถูกทำร้าย หนีออกมาจากห้องพักของเขาอย่างไม่คิดชีวิต เขามุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลจิตเวชร้างแห่งหนึ่งชานเมืองที่เขาเคยได้ยินข่าวลือ ที่นั่นเขาหวังว่าจะได้พบคำตอบบางอย่างที่อธิบายเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินี้ โรงพยาบาลเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ดูน่ากลัวยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เมื่อเขาเดินเข้าไปในซากปรักหักพัง เขาก็ได้พบกับห้องทำงานของแพทย์ที่ยังคงมีเอกสารและของใช้บางอย่างหลงเหลืออยู่ บนโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยฝุ่น วินพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่เขียนโดยหมอธนา อดีตจิตแพทย์ผู้ดูแลโรงพยาบาลแห่งนี้ สมุดบันทึกเล่มนั้นได้เปิดเผยความจริงอันน่าตกตะลึง หญิงสาวชุดโลลิต้าคนนี้มีชื่อว่ารมณี เธอคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวที่พี่ชายแท้ๆของเธอเป็นคนก่อ พี่ชายของรมณีได้ทารุณเธออย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจทำให้เธอมีสภาพจิตใจที่บิดเบี้ยวและโหยหาพี่ชายในอุดมคติที่จะรักและปกป้องเธอ หมอธนาพยายามจะรักษาอาการของรมณีโดยการสวมบทบาทเป็นพี่ชายให้ แต่ก็ล้มเหลว รมณียังคงติดอยู่ในวังวนของความหวาดกลัวและการโหยหาพี่ชายที่สมบูรณ์แบบ จนกระทั่งเธอหนีออกจากโรงพยาบาลและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จุดจบที่น่าสยดสยองและวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก่อนที่วินจะทันได้ทำความเข้าใจความจริงทั้งหมด รมณีก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด เธอจับตัววินกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ที่เคยเป็นที่อยู่ของเขา เมื่อไปถึงวินก็พบกับภาพที่ทำให้โลกของเขาสลายลงตรงหน้ารมณีได้ฆ่าทุกคนที่เขารักไปหมดแล้ว ทั้งพ่อแม่เพื่อนสนิทและน้องสาวของเขา ร่างไร้วิญญาณของพวกเขาถูกจัดวางราวกับเป็นฉากละครสยองขวัญ รมณีทรมานวินทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อบังคับให้เขากลายเป็นพี่ชายในอุดมคติของเธอ วินถูกจับมัดไว้และถูกบังคับให้วาดภาพของเธออย่างสวยงาม ในที่สุดวินก็ยอมจำนนต่อชะตากรรม เขาหยิบพู่กันขึ้นมาและเริ่มวาดภาพของรมณีอย่างสุดฝีมือ ภาพที่ออกมานั้นงดงามราวกับมีชีวิต รมณีมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่า นี่แหละ พี่ชายในอุดมคติของฉัน แต่แล้วรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นความว่างเปล่า เธอกระซิบต่อด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก แต่พี่ชายแบบนี้ฉันไม่ต้องการอีกแล้ว วินเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เลื่อยไฟฟ้าในมือของรมณีจะทำงาน เสียงเลื่อยไฟฟ้าดังสนั่นไปทั่วห้อง พร้อมกับเสียงกรีดร้องของวินที่เงียบหายไปในความมืดมิด ฉากสุดท้ายของเรื่องคือภาพหญิงสาวสองคนกำลังเดินข้ามทางม้าลายยามค่ำคืนในอีกซอยหนึ่งของกรุงเทพ ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่สาดส่องลงมา หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวที่ดูเหมือนกำลังเร่งรีบกลับบ้าน สายตาของเธอบังเอิญเหลือบไปเห็นร่างเล็กๆ ที่นั่งกอดตุ๊กตาเก่าๆอยู่ข้างถังขยะ เป็นหญิงสาวชุดโลลิต้าคนเดิมที่วินเคยพบ เธอเงยหน้าขึ้นและเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า คุณมีน้องสาวไหมคะ วงจรแห่งความสยองขวัญได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยไม่มีทีท่าจะจบลง